สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ได้เวลาทานข้าวอีกแล้ว วันนี้พี่พลอยมีอาหารวันฝนตก <laughs> อาหารวันฝนตกที่ว่าออกไปไหนไม่ได้เลย ตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หยุดเลยค่ะ แต่พี่พลอยได้อาหารอะไรรู้เปล่า โอ้ยกล้วยก็ยังไม่สุกสักที ส้มก็เหี่ยวหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้ว กล้วยยังไม่สุกเลยตั้งหลายวันแล้วเนี่ย 3-4 วันแล้วเนี่ยยังไม่สุก อาหารพี่พลอย <laughs> อาหารวันฝนตกที่ว่าออกไปไหนไม่ได้เลย ต้มมาม่า ต้มมาม่า แล้วก็อะไรนะที่ว่าที่อยู่ในเซเว่นอะบาโลน่าใช่ไหม บาโลน่าใช่ไหมเนี่ยเป็นแบบเนี้ย <laughs> มีผักหน่อยนึง โอ้ย ออกไปไหนไม่ได้จริงๆนะ เพราะฝนตกตลอดเลย ตกแล้วตกแรงด้วยนะ ตกไม่ใช่น้อยๆอะ ตกแบบนี้คงไม่หยุดง่ายอะ วันนี้ทั้งวันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เลย ถามป้าว่ามีอะไรบ้าง ป้าเขาบอกว่ามีสปาเกตตี้ มี มักกะโรนีอะไรอย่างเงี้ยของเขานี่แหละ พาสต้าอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยของเขาก็มีอะไรอย่างเงี้ย พี่พลอยก็ไม่อยาก โอ้พอดีมีมาม่านี่หนาอะไรมีมาม่าต้มยำกุ้ง ต้มน้ำต้มน้ำร้อนๆนะกับข้าวเปล่า กับอันนี้ก็พอละ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากันใหม่ ตอนเย็นอาจจะ ถ้าไม่หิวก็ไม่ไป ถ้าหิวก็อาจจะออกไปหาทานข้างนอกบ้าง ฝนจะหยุดหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาทานด้วยกันนะคะ หาข้าวหาปลามาทานด้วยกันนะคะ <laughs> ผมก็กำลังกระเติงอยู่เลย สระผมเพิ่งเสร็จ <laughs> ก็ยังไม่แห้งเหมือนเดิม ทำไงก็ทำไม่ได้ก็ปล่อยอย่างเงี้ย หิวข้าวด้วยทานข้าวก่อน แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ <laughs> แต่ว่า จะเอาหมูสับใส่ก็ไม่อยาก ทานเปล่าๆดีกว่า มาม่าเปล่าๆ อร่อย อากาศน่านอนมากเลย แต่พี่พลอยก็ไม่นอนหรอกไม่ค่อยนอนกลางวัน ไม่เคยนอนกลางวัน แต่ป้าแกจะนอนทุกวันกลางวันเนี่ยแกขอนอนชั่วโมงนึง เห็นแกนอนทุกวัน แต่พี่พลอยไม่นอนนะ พี่พลอยนั่งทำ YouTube <laughs> ขนาดขยันทำนะเนี่ย รับก็ยังน้อยอยู่เลย ยังไม่ได้ถึงครึ่งทางเลย สู้ไปด้วยกันนะเพื่อนๆ อร่อยดี ป้าแกไม่ทานหรอกนะ แต่ก็ซื้อมาให้พี่พลอย <laughs> ทานข้าวไปด้วย นั่งมองออกไปข้างนอก มองเม็ดฝน <laughs> ทำไมกล้วยยังไม่สุกสักทีแสดงว่ากล้วยอ่อนใช่ไหมพี่พลอยก็ดูไม่เป็นเนาะ พี่พลอยถามว่าพรุ่งนี้ก็สุกใช่ไหมเขาบอกใช่เขาบอกคนขายก็ มัน3 วันนะ 3-4 วันแล้วเนี่ย แต่มันก็เริ่มเหลืองๆแล้วล่ะแต่พรุ่งนี้จะสุกหรือเปล่าไม่รู้โอ้โหจะเป็นอาทิตย์เลยเหรอเนี่ย มันจะอร่อยไหมอ่ะ ไม่น่าอร่อย พี่พลอยก็ดูไม่เป็นเนาะก็แบบว่า ไม่ซื้อสุกมาไง เม็ดฝน ตกแบบเนี้ยไม่มีหยุด เฮ้ยใกล้ออกพรรษาเนาะ ฝนจะตกแบบนี้ทุกปีแหละ เห็นว่าอีสานยิ่งพายุ น้ำป่าไหลหลากที่นี่ก็เหมือนกัน พัทยาก็น่าจะท่วมแล้วเนี่ยคิดว่าซอยบัวขาวแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ7 นาทีละ พี่พลอยไม่อยากให้ยาวแล้วยาวแล้วแบบว่าเดี๋ยวเพื่อนๆบ่น <laughs> เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะเพื่อนๆใหม่เข้ามาเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิม แต่ก็รอวันสองวัน ผมกระเซิง <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่พลอยทานข้าวก่อนเนาะ ทานข้าวกับมาม่าก่อน <laughs> อาหารวันฝนตกแหมแต่อร่อยนะนานๆทานครั้งหนึ่งเนี่ยอร่อย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ๊ายบายจ้า กำลังอร่อยเลย <laughs>